เมื่อสื่อเดินทางกับเราไปทุกที่ทุกเวลา 24 ชั่วโมง เรียกว่าตามติดชีวิตเราทีเดียว ในแต่ละวันเราจะพบกับข่าวสาร ละคร โฆษณาชวนเชื่อ ผ่านทางโทรทัศน์ วิทยุ อินเทอร์เน็ต หนังสือ นิตยสาร ป้ายโฆษณาต่างๆ ครบทุกประเภท เด็กและเยาวชนไทยกว่า 23 ล้านคน ใช้เวลาอยู่กับสื่อเยอะ ไม่น้อยกว่าวันละ 8 ชั่วโมง อยู่กับโทรทัศน์วันละ 5.7 ชั่วโมง อยู่กับอินเทอร์เน็ตวันละ 3-5 ชั่วโมง เด็กๆทั่วไปใช้เวลาเรียนหนังสือในโรงเรียนปีละ 900 ถึง 1,000 ชั่วโมง ในขณะที่ใช้เวลาดูโทรทัศน์ปีละ 1,000 ถึง 1,200 ชั่วโมง มากกว่าเวลาเรียนซะอีก ที่สำคัญทุกวันนี้สื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์ทั้งหลาย ได้เข้ามามีบทบาทใกล้ชิด สนิทสนมกับพวกเรามากขึ้น Facebook Twitter YouTube เว็บไซต์ บล็อกต่างๆ เราพกสื่อเหล่านี้ไปได้ทุกที่ในโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ก้มหน้าก้มตา จิ้มจิ้มกดกด โหลด แชร์ แชท ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทั้งจริง ไม่จริง ดีและไม่ดี ถูกส่งต่อกันอย่างรวดเร็ว ในปี 2554 ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตชาวไทยกว่า 60.90% เข้าเว็บไซต์บันเทิง เกมส์ออนไลน์ บล็อกต่างๆ ในขณะที่เว็บไซต์สุขภาพและหน่วยงานราชการ มีผู้ใช้บริการเพียง 1.33% เท่านั้น โดยเว็บไซต์ที่มีอยู่ทั่วโลกกว่า 7 ล้านเว็บ เป็นเว็บโป๊ไปแล้วกว่า 2 ล้านเว็บ เว็บไซต์ยอดนิยมกว่าครึ่ง เป็นเว็บไซต์สีเทา ใช้ภาษาไม่เหมาะสม ส่อเรื่องเพศ และ 17.5% เป็นเว็บไซต์สีดำ หยาบคาย รุนแรง และลามกอนาจาร ที่สำคัญที่สุด การเข้าถึงเว็บไซต์เหล่านี้เป็นไปอย่างเสรี 24 ชั่วโมง แบบสื่อไร้พรมแดน จากข้อมูลที่ผมเล่ามาทั้งหมด น่าจะพอนึกออกกันบ้างนะครับ ว่าในแต่ละวันเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
กลัวไปทำไม สาเหตุผิวหมองคล้ำ
ตัวนี้ที่กำแพงเพชร ดูบางทีทำท่าเหมือนซิทอัพ
เมื่อภาพเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาให้เห็น แน่นอนหลายคนเกิดอาการคล้อยตาม หลงเชื่อได้ง่ายๆ โดยไม่ทันคิด วิเคราะห์ แยกแยะ หรืออาจจะตกใจรับไม่ได้ในช่วงแรกๆ แต่พอเห็นบ่อยเข้าก็กลายเป็นเรื่องชินตา และคิดว่าเป็นสิ่งปกติที่ทำได้ ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด แล้วถ้าเด็กและเยาวชนมีความคิดและพฤติกรรมที่เลียนแบบมาจากสื่อที่พวกเขาเห็นบ้างล่ะครับ แต่งตัวโป๊ยั่วยวนได้ เพราะจำมาจากมิวสิกวิดีโอ มีเพศสัมพันธ์แบบเสรี ตบตีแย่งผู้ชาย เพราะจำมาจากในละคร ผิดหวังอะไรก็คิดฆ่าตัวตาย ตามแบบดาราเกาหลี ยกพวกตีกันไล่ยิงกันกลางเมือง เพราะจำมาจากข่าว ศัลยกรรมกันทั้งตัว ฟอกผิวให้ขาว เพราะอยากเป็นเหมือนในโฆษณา ข่มขืน แอบถ่าย เพราะดูมาจากในเว็บไซต์ และอีกหลายเหตุการณ์ แล้วที่สำคัญทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น อนาคตของเด็กและเยาวชนไทยจะเป็นอย่างไร ถ้าเราปล่อยให้พวกเขามีชีวิตติดสื่อแบบนี้ โดยที่ไม่มีการรู้เท่าทัน